โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผม THERachen กันเช่นเคยแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Rangers นะครับผม ทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสรุป นะครับทุกอีเวนต์นะครับที่จะมาในเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นเดือนธันวา เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับผมก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างมาแน่นอนครับผมมาเราก็จะมาสรุปในคลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากฟังสรุปแบบตั้งแต่ธันวาถึงกุมภาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ย้อนดูไปคลิปที่แล้วนะครับผมว่า ก็ ย้อนดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมที่ผมได้ทำไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมว่า จะมีอะไรมาบ้างนะ อีเวนต์แรกเนี่ยขอนับเป็นโคลาโบละกันนะครับผมโคลาโบไบยอบบอสนะครับหน่วยผจญคนไฟลุกนะครับผม ซึ่งผมว่าโคลาโบนี้นะครับ ผมว่ายังไม่ค่อยอยากเปิดสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เก็บตั๋วไว้นะครับเก็บตั๋วไว้ดีๆนะครับผมก็ ผมก็จะเก็บตั๋วไว้นะครับผม อีเวนต์แรกนะครับก็เป็นโคลาโบนะครับผม อีเวนท์ที่2ครับก็จะเป็น อีเวนต์ puzzle นะครับผมซึ่งก็มีรูปหลุดมาแล้วแหละว่าจะมีอีเวนต์ puzzle นะครับมาทุกเดือนนะครับทุกเดือนที่มีโคลาโบแน่นอนนะครับผมแน่นอน 100% นะก็อีเวนต์ puzzle นะครับน่าจะมาหลังจากที่ stage วิ่งจบไปประมาณ 2-3 วันนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่มาแน่นอนครับผม ก็น่าจะได้เป็นตัวละครปี1ตัวนะครับแล้วก็ตัวกาชาแล้วกบแดงมั้งนะครับผม ก็เขาแจกแบบนี้ประจำทุกโคลาโบนะครับผมก็ใครที่ก็รอติดตามกันได้นะครับผม อีเวนท์ที่3ครับ อีเวนต์ต่อมานะครับผมก็เป็น ตารางล็อกอินพิเศษคริสต์มาสนะครับผม7วันนะครับผมไม่รู้นะครับว่า ในตารางล็อกอินนั้นนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับผมถ้ามีเกียร์แจกเกียร์7ดาวหรือว่าตั๋วกบดำอะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับผมนะ ก็รูปนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างนะครับผมก็ผมได้ทำมาเป็นตัวอย่างนะครับทุกคนไม่ต้องเชื่อนะครับผมว่ามันจะมาจริงๆนะครับผม ก็ถ้าแจกเกียร์7ดาวนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับอีเวนต์ที่4ครับอีเวนต์ที่หลายคนรอคอยนะ นั่นก็คือ เกียร์คริสต์มาสนั่นเองครับผม เกียร์คริสต์มาสนะครับเป็นเกียร์ที่ ออกง่ายนะครับผมแต่ใครที่อยากฟังรายละเอียดก็กดไปที่ตัว i ด้านบนมุมบนขวามือได้นะครับผมก็ไม่ก็ย้อนดูคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับว่าทำไมต้องสุ่มเกียร์คริสต์มาสนะครับผมก็ไปฟังกันได้นะ เดี๋ยวผมก็เล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับผมเพราะว่าเกียร์คริสต์มาสเนี่ย สุ่มครั้งเดียวน่ะทุกคนน่ะ มันมีโอกาสออก สมมติสุ่ม200 ruby ครั้งเดียวนะครับผมมันมีโอกาสออกถึง1ชิ้นเลยนะครับผม มันแบบมัน drop ทุก1ชิ้นอยู่แล้วนะครับในการเปิดครั้งหนึ่งนะ ถ้ามันไม่ออกเลยก็ไม่ได้เรียกเกียร์คริสต์มาสแล้วแหละนะครับเพราะว่าเกียร์คริสต์มาสเป็นเกียร์ที่อะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม นะ เพราะว่าการสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยมันการันตีนะการันตีได้เกียร์คริสต์มาสนะครับผมไม่ว่าจะเป็น5ดาวหรือ6ดาวนะครับใครที่ได้5ดาวเนี่ยไม่ต้อง เสียใจนะครับเพราะว่ามันสามารถอัพเป็น6ดาวได้นะครับผม หลังจากเกียร์คริสต์มาส ไปนะครับผมก็น่าจะมาพร้อมกับคริสต์มาสแหละนั่นก็คือตัวบินครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวบินธาตุแดงหรือธาตุมืดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ของปีที่แล้วนะครับปี2019 2ปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าเบลล่ารถไฟนะครับธาตุแดงนะครับเป็น unit บินนะครับผม ก็เป็น unit บินนะครับ ก็ผมปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าเมอร์รี่นะครับคริสต์มาสเมอร์รี่นะครับ ไว้คริสต์มาสเมอร์รี่นะครับผมก็ปีนี้นะครับก็น่าจะไม่พ้นธาตุแดงไม่ก็ธาตุมืดนะครับทุกคนลองเดานะครับผมว่าน่าจะเป็นธาตุแดงนะครับผมเพราะว่าธาตุมืด มีแดงอันแรกมีมืดแล้วก็ต้องมีแดงนะครับผมเดานะคาดเดานะครับผม แล้วก็จะอาจจะเป็นธาตุมืดอีกก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่เป็นตัวบินแน่นอนครับไม่รู้นะครับว่าจะมา พร้อมกับคริสต์มาสหรือเปล่านะครับผมก็ติดตามกันได้เลยนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม หลังจากนั้นนะครับประมาณหลังคริสต์มาส3-4 วันนะครับก็จะมีดาวเคราะห์ใหม่นะครับก็คือดาวเคราะห์นี่ครับ ของ 2021 ก็เป็น 2021 นะครับแล้วก็มีดาวเคราะห์ขนนกนะครับผมก็สามารถเก็บขนนกได้กันเยอะนะครับผมก็เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับผมสำหรับใครที่ขนนกน้อยเนี่ยก็สามารถไปเก็บจากดาวเคราะห์นั้นได้นะครับแต่ก็ต้องรอมันมาเนาะ คือเป็นดาวเคราะห์ที่สำหรับคนที่ขาดแคลนขนนกนะ ผมลืมบอกนะครับก็คือเกียร์คริสต์มาสใหม่นะครับ7ดาวนี่นะครับที่ขึ้นรูปให้ดูนะครับที่จะมาในวันคริสต์มาสนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นเกียร์ช่องอาวุธนะครับผมเกียร์7ดาวช่องอาวุธนะน่าจะเป็นของสายพลังนะครับผม เพราะว่า เกียร์ปีใหม่ของ ปีที่แล้วนะครับก็มีเกียร์ใหม่นะครับก็เป็นหมวกบัวนะครับผมที่เป็นเกียร์ช่องกลางนะครับผม แล้วก็ เกียร์จันทรานะครับผมก็มีเกียร์ใหม่นะครับเป็นด้อยโอบจันทรานะครับผมก็เป็นเกียร์ช่องท้ายนะครับผมก็ปีใหม่ก็น่าจะไม่พ้นเกียร์ช่องอาวุธเกียร์ช่องหน้านะครับผมก็เป็นเกียร์7ดาวใหม่นะครับถ้ามานะครับก็น่าจะดีนะครับผมไม่ก็มาแจกก็ได้นะแต่ผมว่าไม่น่ามาแจกน่าจะมาให้ตุ่มเหมือนกันนะครับผมโอเค ผมก็ได้สรุปไปให้หมดแล้วนะครับว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผม สำหรับใครที่ อยากรู้ข้อมูลติดตามข่าวสารต่างๆก็ติดตามได้ที่ Line Ranger ทางการเพจ Line Ranger ทางการได้เลยนะครับผม หลังจากที่ แสงมืดที่เป็นตัวบินใหม่มาไม่นานนะครับผมก็ได้อยู่ช่วงปีใหม่นะขอเลทไปนิดนึงนะก็มีตัวกันบินใหม่มาเช่นเดิมแล้วนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วนะก็เป็นมูนฮอกกี้นะครับที่เป็นตัวกันบินใหม่ๆมานะครับผมเป็นเจ้ามูนฮอกกี้นะครับผม ก็ มกราปี 2022 นะครับก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับผมก็มันน่าจะมีอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับอะไรที่ดีๆเนี่ยเกมก็ จะเอามาให้สุ่มเปิดสุ่มเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ นี่ มูนฮอกกี้นะครับผม โอเคครับก็ได้สรุปไป ที่เรียบร้อยแล้วแหละนะ ด่วนแพ็คนะครับ ผมได้ปิดจ็อบไปหมดแล้วนะครับผม รูบี้ทั้งหมดนะครับก็มี 1,117 รูบี้นะครับ ก็ ใจจริงนะครับก็อยากได้ช่องละ อย่างละ4นะครับช่องละ4 ชิ้น4 ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย